อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น การนั่งสมาธิภาวนา ในทางพุทธศาสนา ความจริงก็คือว่าทุกอิริยาบถ ยืนก็ภาวนาให้ได้ เดินไปมาก็ให้ภาวนาได้ แม้จะนั่งแบบไหนก็ให้ถือว่าภาวนาได้ทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอน ภาวนานั้นจึงจะเต็มบริบูรณ์ จงตั้งใจว่าเวลาเรายืนเราก็จะมีสติภาวนา เดินไปมาที่ไหนเราก็จะตั้งใจให้ได้ภาวนาไปทุกขณะที่เดินก้าวไป ตั้งใจอย่างนั้นทุกอย่างทุกอิริยาบถไปคือไม่ยอมให้มันเผลอพลั้งเผลอลุ่มหลง นอนโยก็ภาวนาหลับไปแล้วก็แล้วไป ตื่นขึ้นมาจะฝันร้ายฝันดีอะไรก็ ไม่ต้องไปดีใจเสียใจกับความฝัน ฝันได้ก็ไม่มีอะไรได้ฝันเสียก็ไม่มีอะไรเสีย เท่าเก่า ฉะนั้นอย่าเป็นคนวิตกวิจารไปตามความฝันนั้นนั้น รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาก็ภาวนาเลยมรณังเมภวิสติ เราต้องตายก่อน100 ปี ไม่มีใครจะเลย100 ปีไปได้ คนสมัยนี้ แม้จะเลย100 ปีไปก็ไม่พ้นจากความตาย ฉะนั้นมรณะกรรมฐาน การนึกถึงความตาย บางคนก็เข้าใจว่าถ้าเรานึกถึงความตายบ่อยๆเราจะตายเร็วเข้า โดยเฉพาะผู้ที่ยังเด็กยังหนุ่มอยู่ เพราะว่า ไม่อยากตาย ใครก็ไม่อยากตายแหละแต่ว่าเมื่อถึงคราวตายมันเป็นความจำเป็น บังคับให้ตายก็มี อุปัทวเหตุต่างๆที่เกิดขึ้น แก่บุคคลหมู่คณะเป็นหมู่หมู่ไปก็มี ใครจะไปอยากตายแต่มันก็บังคับให้ตาย เรียกว่าอุปัตถวเหตุอันตราย ย่อมเกิดขึ้นได้ทุกเวลา การภาวนานี้พระพุทธองค์ท่านตรัสสอนไว้ว่า จงนึกภาวนาอยู่เรื่อยไปทุกลมหายใจเข้า ทุกลมหายใจออก ตราบใดที่มีลมหายใจเข้าและออกอยู่ก็ให้ภาวนาทุกลมหายใจเข้าออก เมื่อภาวนาอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกนั่นแหละมันจึงจะทัน แล้วจะเต็มด้วย ถ้าไม่ได้ทุกลมหายใจเข้าออกแล้วก็ กิเลสมาร มารคือตัวกิเลสราคะโทสะโมหะมันมาแอบอยู่ในหัวใจนั้น เราก็สู้มันไม่ได้ สังขารมารจิตที่ปรุงแต่งคิดนึกไปไหนมาไหนฟุ้งซ่านรำคาญ ตัวนั่นก็เป็นมารสังขารตัวสำคัญ ต้องดูมรณะกรรมฐานว่าจิตนี้มันได้นึกถึงความตายไหม จิตนี้มันซาบซึ้งตรึงใจไหมเรื่องความตาย ไม่ใช่เราแช่งให้ตัวเราตายคนอื่นตาย คือกฎความจริงมันต้องเป็นไปอย่างนั้น เราจะไปคิดเอาเองว่าโน้นแก่เฒ่าชราฟันหลุดผมงอก เนื้อหนังมังสังเหี่ยวแห้ง อายุ85 ปี 100 ปีจึงจะตายอันนั้นเราคิดเอาต่างหากนะ มันไม่เป็นความจริงตามนั้น ความจริงนั้นพระพุทธองค์ท่านตรัสว่ามันตายได้ทุกลมหายใจเข้าไป มันตายได้ทุกลมหายใจออกมา อันนี้มันเป็นความทุกข์ อันที่เราว่าจะหลบหลีกไม่ให้ตายแบบนั้นไม่ให้ตายแบบนี้มันหลีกไม่ได้ มันแล้วแต่กรรมเป็นของของตน เพราะว่ากรรมในตัวคนเราในใจมันคอยจะให้ผลอยู่ แต่ว่าถ้ามันให้ผลในทางดีทางบุญกุศลมันก็เป็นที่ชื่นอกชื่นใจของผู้นั้น แต่เวลามันให้ผลในสิ่งที่เป็นบาป มันไม่พอใจ บางคนจนกระทั่งว่า บ่นไป กรรมอย่างนี้เหตุการณ์อย่างนี้ข้าพเจ้าไม่เคยทำและไม่ได้ทำด้วย ทำไมหนอจึงมาให้ข้าพเจ้าได้รับ นั่นก็คือยังไม่ได้ภาวนาทุกลมหายใจเข้าออกยังไม่ได้เตือนใจให้สงบมันก็ไม่รู้ คนเรามันไม่เฉพาะแต่ว่าเกิดมาภพนี้ชาตินี้เท่านั้น ท่านว่าอเนกชาตินับภพนับชาตินับกับนับกันไม่ได้แล้วการเวียนว่ายตายเกิดในโลกอันนี้ ที่เป็นอดีตกาลล่วงมา กรรมใดกรรมหนึ่งที่เราไม่ได้ทำนั้นย่อมไม่มี มีอยู่ทุก ขณะทุกเวลา คือคนเราทำกรรมไว้ เป็นบุญเป็นบาปมันทำมาได้ ทุกอย่าง กายกรรมสิ่งที่ทำด้วยกาย เมื่อทำแล้วมันก็เป็นกรรมคอยให้ผลอยู่ วจีกรรมพูดไปแล้วพูดดีก็ดี แต่ว่าเมื่อพูดไม่ดีแล้วมันเอาละกรรมอันนั้นมันก็ตามทันในสิ่งที่ไม่ดี มันยังไม่มาถึงเมื่อยังไม่มาถึงตัวเองก็ยังหัวเราะได้อยู่ หัวเราะเพลิดเพลินตบมือพือผ้า มันยังไม่มาถึง ทีนี้เมื่อมาถึงปุ๊บปั๊บเขาละเอาแล้ว ความทุกข์ความเศร้าอกเศร้าใจ เกิด วิบัติอันตรายใดๆในส่วนตัวของเราก็มีในส่วนบุคคลผู้อื่น บิดามารดาปู่ย่าตายายลูกหลานเต้าหลานเหลนสามีภรรยา อาลบันเนี่ย ทุกข์แล้ว โดนทุกข์เข้าแล้วเพราะความยึดถือ ถ้าจิตภาวนาพิจารณาถึงมรณะกรรมฐานอยู่ ว่าความตายนี้มันเป็นความจริงถ้ามันจะตายเมื่อใดเวลาไหน มันตายได้ทุกเวลา นอนหลับอยู่ก็ตาย ตื่นอยู่ก็ตาย นั่งอยู่ดีๆก็ตาย พูดอยู่ดีๆก็ตายได้เทศอยู่ดีๆก็ตายได้ ทุกอิริยาบถเวลามันถึงเวลามันตายได้ทุกเวลา ฉะนั้นพระองค์ สัพพัญโญพุทธเจ้าท่านรู้ ท่านจึงสอนให้นึกว่าการนึกถึงความตายนั้นอย่าไปกลัวมันมากท่านว่ามันไม่มากหรอก นึกให้ได้ทุกลมหายใจ คิดให้ได้ทุกลมหายใจ อันความตาย เพื่อจิตใจจะได้สงบระงับจะได้รู้ พระพุทธเจ้าพระองค์รู้แล้วเข้าใจแล้วแต่พระองค์ก็ยังนำมาสอน สาวกสาวิกา ญาติโยมในสมัยโน้น พระองค์ไม่ได้หยุดหย่อนไม่ได้ท้อแท้อ่อนแอ เรียกว่าวันหนึ่งหนึ่งมีกิจอยู่ห้าอย่าง พระพุทธเจ้ามีกิจประจำอยู่ห้าอย่าง ตอนเช้าบิณฑบาตตอนบ่ายๆเย็นๆตรัสพระธรรมเทศนา สอนญาติสอนโยม คือในสมัย หลังจากพระองค์ได้ตรัสรู้แล้ว พระองค์ไม่ได้ขึ้นอยู่บนยอดเขาหิมาลัย อยู่พื้นราบ แล้วก็หาที่ เจริญภาวนาไม่ให้ห่างไกลเกินไป เรียกว่าประมาณ500 วา ตอนบ่ายตอนเย็นก็เทศสอนญาติโยมถ้าไปอยู่ไกลก็ญาติโยมมา ฟังเทศฟังธรรมไม่ไหว ตอนหัวค่ำมืดแล้วตอนหัวค่ำ แล้วว่าประทานโอวาทแก่พระสงฆ์สามเณรภิกษุภิกษุณีสามเณรสามเณรี สิกขมานา ผ้าขาวนางชี ฤาษีนักบวช ตอนหัวค่ำก็เทศให้พวกนักบวชสอนเน้นหนักไปในทาง ปฏิบัติภาวนา นึกถึงความตายของตัวเอง ให้จิตสงบตั้งมั่นให้ได้ ถ้าจิตไม่สงบตั้งมั่นเสียก่อน ใจมนุษย์คนเรานั้น มัน มีอะไรปิดบังอยู่มาก สุดท้ายท่านก็อวิชชาจิตคนเรานะมันมีอวิชชาความไม่รู้ปิดบังอยู่ แม้จะเทศสั่งสอนเท่าไรเมื่อตัวเองยังไม่เลิกละ ตัวอวิชชาออกได้มันไม่รู้ละ ไปน้ำขุ่นๆอย่างนั้นแก้ไปเขาเรียกว่า มีเรื่องอะไรก็แก้ไป เขาเรียกว่าแก้ผ้าเอาหน้ารอด ฉะนั้นต้องตั้งอกตั้งใจมรณะกรรมฐานนี้ ต้องนึกอยู่เตือนอยู่ ไม่มีใครจะไปนึกเตือนได้ มีครูบาอาจารย์ก็สอนอยู่บอกอยู่ แต่ว่า เวลามันเกิดมีขึ้นมันบ่ทัน อย่างว่าความเจ็บปวดทุกขเวทนามันเกิดขึ้น จนร้องไห้น้ำตาไหลว่าอย่างนี้ไม่เคยเป็นไม่ได้เคยทำทำไมให้ข้าพเจ้าได้มาทรมาน คือไม่ภาวนาดูนั่นเอง เอาอยู่ทุกเวลาว่ามรณังเมภวิสติมรณังเมภวิสติมรณังเมภวิสติ ภาษาอย่างนี้เรียกว่าภาษาบาลี ภาษาจิตใจก็ว่าได้ คำว่าบาลีหรือภาษากลาง ภาษากลางในภาษาจิตภาษาใจภาษาธรรมะ ภาษาที่จะละกิเลส เพิ่นมีอยู่ภาษานี้ แนวภาษาบาลี ให้นึกอยู่เสมอว่ามรณะมรณะ ตายแน่ๆ แต่ไม่ต้องไปวิตกวิจารณ์ว่ากลัวมันจะตายเร็วเข้าไม่มี อันความตายมันมีมาแล้ว มันแต่งมาหมดในร่างกายสังขาร คนจะตายอายุเท่าไหร่มันสร้างตั้งแต่กระเพาะอาหารขึ้นมาแล้ว สร้างว่าคนจะตาย20 ปีกระเพาะอาหารมันก็ไปได้แค่20 ปีเท่านั้น ถึงเวลานั้นมันก็รับไม่ได้แล้ว มรณังเมภวิสติเตือนใจของตัวเอง แต่ไม่ต้องให้มันออกปากดังให้คนอื่นรบกวนหูคนอื่น ให้ได้ยินแต่ใจของเราคนเดียวอยู่ในนี้ ว่ามรณะกรรมฐานนี่บ่มีใครข้ามพ้นไปได้ องค์จอมมุนีคือพระพุทธเจ้า ก็ยังพ้นไปไม่ได้ แต่มันมาถึงแค่รูปประขันร่างกายเท่านั้น ไม่เข้าถึงใจของพระอริยะเจ้าพระพุทธเจ้าได้ ในดวงใจของท่านเนี่ยเหมือนกับว่ามีกำแพง7 ชั้น เหมือนมีภูเขากั้นอยู่7 ชั้นอะไรจะมาทำลายยากที่สุด เป็นไปไม่ได้ มรณะกรรมฐานเนี่ยมันต้องเตือนตัวเองเตือนใจของตนให้ได้ทุกเวลาไม่ได้อย่าไปยอมอย่าไปถอย พยายามฝึกตัวเองฝึกจิตใจนะนึกบ่อยๆเจริญบ่อยๆภาวิตาบาหุลีกตาเจริญให้มากกำหนดให้มากอย่าไปกลัวมันมาก มันยังน้อยยังไม่พอ มรณังเมภวิสติมรณะคือความตาย ไม่ใช่เอาภาษา มันเอาดวงจิตของตัวเองให้ได้ แล้วก็เข้าไปนึกอยู่ในดวงจิตผู้รู้ภายใน ให้มันนึกมันเจริญมองให้เห็น แต่นี้เมื่อความตายมาถึงเข้ามันก็ไม่วิตกวิจารณ์อะไร ที่เราพิจารณานั้นเข้ามาแล้วหรือ แก้ไปบ่เป็นอย่าง ทีนี้ถ้าไม่นึกไม่คิดมัน คอมคามมามันจะเอาชีวิตเอาละร้องไห้ ร้องไห้ไม่ใช่มันจะฟัง มันไม่ฟังแล้ว เจ้าจะให้ก็ให้ไปข้าก็ลากคอไปตายกินแบบนั้น แล้วทางที่ดีทำอย่างไรเราก็ต้องตั้งอกตั้งใจ เดินจงกรม ไหว้พระสวดมนต์ ท่องบนสาธยายธรรมคำสอนที่ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ยังไม่ได้ก็ท่องไป สิ่งใดที่เราท่องบนจดจำได้แล้วก็ต้อง สวดไว้เจริญไว้ จึงได้ เพราะสัญญาความจำหมาย ถ้าไม่นึกไม่เจริญไม่สวดไว้มันก็ลืม ก็ไปจำไว้หมายไว้เท่านั้นถ้านึกบ่อยๆเจริญบ่อยๆ อยู่มันก็จำได้ มารานังเมภวิสติ ไม่มีทางหลบ หลบมันหลบได้แต่มันหลบไม่พ้น หลบไปหลบมาก็หลบไปถูกความตายเขาหมดเรื่อง ฉะนั้นมรณังเมภวิสติ หรือว่านึกว่าเราต้องตายนะ ความตายนี้ไม่มีใครข้ามพ้นไปได้ แม้จะยังยืนเดินนั่งนอนไปมาพูดจาปราศัยได้อยู่ก็ตาม จะต้องกำหนดให้ได้ว่ามันต้องตายแน่ๆ ความแก่ความชราก็เหมือนกัน นึกให้ได้เตือนใจของตัวเองให้ได้ ว่ามันแก่ชราไปทุกเวลา ทุกปีทุกเดือนทุก อาทิตย์ ทุกวันทุกคืนมันหมดไปสิ้นไปตลอดเวลา แต่เมื่อจิตไม่สงบตั้งมั่นก็มองไม่เห็น เข้าใจว่ามันยังอยู่ไกล ทีนี้เมื่อมันใกล้เข้ามาล่ะ เอาไม่ทันละมัน เมื่อเอาไม่ทันภาวนาไม่ทันร้องไห้เพื่อให้พญามัจจุราชเอ็นดู ยกเว้นให้ พญามัจจุราชมันไม่ได้ยกให้ใคร ขอให้ข้าพเจ้า อายุเท่านั้นสก่อนเท่านี้สก่อน หรือให้ข้าพเจ้าได้ทำบุญอย่างนั้นให้ทานอย่างนี้เสียก่อน มันไม่ได้ฟัง พญามัจจุราชเขาไม่ได้ฟังใคร เขามีจดจ่ออยู่ว่าจดจ่ออยู่ว่า ได้เวลาหรือยัง ตาคนนั้นยายคนนี้ หลวงพี่องค์นั้นได้เวลาหรือยัง หลวงพี่เณรใหญ่เณรน้อย ได้เวลาหรือยัง ถ้าได้เวลามันก็เอาพญามัจจุราช ฉะนั้นต้องนึกไว้เตือนใจตัวเองว่ามรณังเมภวิสติเราต้องตาย อย่าไปกลัวจนงอมืองอเท้านั่งภาวนาไม่ได้ก็ไม่ถูก หมายความว่าเราต้องทำดีให้ได้ตลอดเวลา นึกดีก็คือนึกภาวนา พูดดีก็คือว่าพูด ด้วยความจริงใจ ไม่พูดโกหกพกลมใคร ทำดีก็คือว่า กายวาจาจิตของเรา เรียกว่าทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนา พาตัวทำแต่สิ่งที่ดี ผลที่สุดไอ้ดีนั่นแหละมันก็จะต้องตามมาทันมาถึงเข้า แต่ผู้เจ้าของเองนั่นไอ้ดีนั่นจะเอาแต่ดีอย่างเดียวเอาบุญอย่างเดียว บาปข้าไม่เอาว่า แต่ถ้าคนเรามันทำมาแล้วบ่เอามันก็ได้ พอได้เวลาแล้วมันเกิด สิ่งที่ไม่ต้องการมาแล้วนั้นคนเรามันรู้ไม่ทัน ถ้าภาวนามรณะกรรมฐานอยู่ ในปัจจุบัน นั่นมันจึงจะทัน นั่งก็มองเห็นความตายยืนก็มองเห็นความตายเดินไปมาที่ไหนก็ เห็นความตายเห็นสัตว์ก็ให้เห็นความตายของสัตว์ที่เห็นนั่นด้วย เห็นคนไม่ว่าเด็กหนุ่มแก่ชราก็ให้เห็นความตายไปพร้อมกัน เมื่อเห็นทางนอกก็ให้เห็นภายในตัวเรานี้อีกว่าเขาตายอย่างไรเราก็ตายอย่างนั้น ไม่มีใครจะมียกเว้นให้ ยกเว้นไม่มี มีแต่ว่าได้เวลาแล้วก็ตายแล้ว เพื่อคนทั้งอื่นรู้แล้วมันตายนานแล้วจึงรู้ ช่วยบ่ได้ละ เวลาช่วยก็คือว่าปฏิบัติบูชาภาวนา มรณังเมภวิสติเตือนจิตเตือนใจของตัวเองอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นอุบายธรรมต่างๆที่กล่าวมานี้เป็นอุบายปฏิบัติธรรมะ ภาวนามรณกรรมฐาน เมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้ว ก็ให้กำหนดจดจำนำเข้าไปไว้ในใจ ก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ ในทางพุทธศาสนา ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศนี สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง